สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับแชมป์นะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของโตโยต้านะครับ
ครับผมกิตนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายจากโตโยต้านะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับแจ้งให้ลูกค้ารับทราบนะครับก่อนอื่นด้วยความห่วงใยนะครับอยากให้ลูกค้าทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วง COVID-19 นะครับก่อนอื่นเราจะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปรับฟัง
ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับ เราเลยทำแคมเปญพิเศษออกมานะครับ เป็นแคมเปญออกรถโคตรถูกสู้ภัยโควิดนะครับ
สุดคุ้มเลยนะฮะฟังแล้วผมตื่นเต้นเลยนะครับ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าออกรถในราคาหลักร้อยหลักร้อย
ครับ
เริ่มต้นนะครับแคมเปญตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับที่ทุกอาชีพต้องบอกใช้คำว่าเกือบทุกอาชีพเลยนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนขายออนไลน์
ครับผม
นะครับ
ก็หลักๆเลยนะครับถ้าขายออนไลน์นะครับถ้าลูกค้ามีหน้าเพจนะครับมีของในสต็อกนะครับก็ทำเป็นเอกสารออกรถได้สบายเลยนะครับผม
เป็นพนักงานบริษัทนะครับ
อ่า
ก็อายุงาน 3 ปีขึ้นไปรับเงินเดือนผ่านบัญชีบริษัทนะครับ อันนี้สามารถใช้เงินออกรถได้ 800 บาท ต้องบอกก่อนว่า 800 บาทในราคาหลักร้อย
บอกไว้เลยว่าสุดคุ้มจริงๆนะฮะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจโปรโมชั่นนะครับยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกเคสทุกกรณีไม่ต้องเกรงใจกับทีมงานเราเลยนะครับผมแชมป์ตอนนี้ มีลูกค้าหลายท่านออกรถกับคุณแชมป์เยอะไหมครับ
ช่วงนี้ถือว่าจองกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ
กับโปรโมชั่นอะไรนะฮะ
ออกรถโคตรถูกสู้ภัยโควิด เกือบจำไม่ได้เลย
ครับผมก็ตัวนี้นะครับสิทธิพิเศษของยาริสเนาะใช้เงินน้อยออกรถนะครับ
ใช่ครับ
ออกอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณแชมป์
ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 800 บาท
คุ้มจริงๆเนาะกับโปรโมชั่นนี้
ต้องบอกก่อนว่า 800 บาทเนี่ยผ่อนอยู่ในราคาหลักพันก็คือ 7,000 กว่าบาท
โอ้
ตัวเริ่มต้นนะครับ
ใช่ผมบอกไว้เลยว่าออกรถที่ไหนให้สบายใจออกรถมือหนึ่งป้ายแดงดีกว่านะครับ
ใช่ครับ สำหรับลูกค้านะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนว่ามีหลายแคมเปญนะครับ ทางเราเนี่ยจะมีทีมงานคอยดูให้นะครับ ว่าแคมเปญไหนเหมาะสมกับลูกค้าที่สุดนะครับ
ครับผม
บางคนอาจจะออกรถแพงกว่านิดนึงอาจจะออกรถอยู่ที่ประมาณ 1,700 บาท
อ่า
หรือ 4,000 กว่าบาท อันนี้อยู่ที่รายบุคคลแล้วกันเนาะ โอ้วันนี้ดีเลยวันนี้มีลูกค้ามาเข้า
ลูกค้าเข้ามาสู่เยอะเลยครับของเรานะครับว่าศูนย์บริการของเรามีทั้งหมด 13 สาขาครับแต่ว่าที่กิจที่อยู่ครับมีซ่อมสีตัวถัง
ทั่วกรุงเทพ
service ทุกอย่างครบวงจรนะครับออกที่ไหนให้สบายใจต้องที่นี่นะครับผมบอกว่าต้องที่นี่เพราะอะไรครับหนึ่ง
ต้องครับ
service หลังการขายดูแลหลังการขายนะครับอันนี้คือลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่ารถของลูกค้าจะมีปัญหาถ้ามีปัญหาก็ติดต่อเราโดยตรงเนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องเราเป็นนักขายมืออาชีพต้องบอกงี้นะครับเราผ่านการอบรมมาค่อนข้าง
ครับผม
อายุงานหลายปีแล้ว
ครับผม
นะครับ การดูแลลูกค้าเนี่ยคือหัวใจหลักของเรานะครับ ส่วนแคมเปญเนี่ย เราก็ต้องเป็นที่ปรึกษาการขายที่ดีในการดูแคมเปญแต่ละแคมเปญ
ใช่
ให้ลูกค้าแต่ละรายนะครับ ให้เหมาะสมกับแคมเปญนั้น
ใช่ครับ เพราะแคมเปญของเราก็มีรองรับหลายๆลูกค้าเนาะที่ลูกค้าต้องการที่ออกรถช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจโปรโมชั่นของเราที่เราเสนอไปนะครับ
ครับผม
ก็ยินดีให้ข้อมูลรายละเอียดในช่องทาง
add ไลน์หรือเบอร์โทรใต้คลิปนี้
ครับผม
นะครับผมจะมีผมแชมป์นะครับกับกิจคอยดูแลและคอยตอบคำถามให้นะครับ
ใช่ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ลูกค้ารับชมเนาะ
ครับผม
ก็วันนี้ของเรามีอะไรถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวก็จะชี้แจงอีกทีหนึ่ง
ได้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม
นะครับผม
<laughs> ผ่านทางช่องวิดีโอไม่ว่าจะเป็น YouTube เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ